เอาละครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ วันนี้ก็ ประมาณสามทุ่มครึ่งแล้ว นะครับ ลูกชายบอกหิว วันนี้เราก็ จัดเมนูที่อยู่ในตู้เย็นครับ ก็เป็น อ่าเป็นผัดมาม่า ผัดมาม่าแล้วกันก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็จะมีแค่ กระเทียมหอมหัวใหญ่ มะเขือเทศหมูนะครับ ไข่ไก่หนึ่งฟอง มาม่าตามที่เราชอบนะครับ แล้วก็ผักนิดหน่อยที่อยู่ในตู้เย็นแล้วก็เครื่องปรุง นะครับ มาเริ่มทำกันเลยครับ นะครับ ก่อนอื่นเลยตั้งกระทะเปิดไฟให้ร้อนนะครับ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไป สักนิดนึง นะครับ ไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะนะครับ เดี๋ยวมันจะมันแล้วก็ไม่ชอบกินมัน นะครับ ใส่น้ำมันลงไปนะครับ อ่า ต่อไปครับก็นำกระเทียมที่เราสับไปแล้วนะครับ ลงไปผัด ลงไปผัดเลยนะครับ ผัดให้มันหอมๆนะครับ จริงๆมันต้องมีใบโหระพาด้วยนะครับ แต่เผอิญว่าลูกชายไม่ชอบ นะครับ ไม่ชอบก็เลยเราไม่ใส่ นะครับอ่ะก็ใส่ทีแล้วใส่เนื้อหมูครับ ใส่เนื้อหมูตามชอบนะ นะครับ ใส่เยอะก็อร่อยเยอะ ใส่มากก็เปลืองพอดีพอดีครับ อ่า นะครับ นะครับใส่หอมใครจะใส่อะไรก่อนก็ได้ครับ แล้วแต่ชอบ นะครับ มะเขือเทศครับใส่ไปเลยครับ มีอะไรก็ใส่ใส่ไปในตู้เย็น อ่า ใส่ผัก นิดนึงเดี๋ยวมันก็ อ่านะครับ นี่ก็ ใส่ซอสฝาเขียวนิดเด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 ียว นะครับ อ่า ผงชู ผงชูนะครับผงชู ใส่หลายแซ่บหลายครับ รสดีนิดนึง นิดเดียว นะครับแล้วก็ผัดครับ นะครับ ใส่ไข่ครับ อ่าใส่ไข่ลงไป ผัดไข่กับผัก นะครับให้มันเข้ากัน นี่ ผัดให้ไข่มันเข้ากับผักก่อนครับ หอมมากครับ จะลองทำทานก็ได้นะครับ จากนั้นครับ เส้นมาม่าที่เราเตรียมไว้แล้วครับนะ ใส่ไปเลยครับ ใส่ลงไปผัดคลุกเคล้า ให้เข้ากันเลยนะครับ จากนั้นครับ ใส่เครื่องปรุงของเขาครับ ใส่ไปเลยครับ ใส่ไปเลย น้ำมัน ใส่ไปเลย แล้วก็ คลุกเคล้านะครับให้มันเข้ากับเส้น ยังไงครับ น่าทานไหมครับ อ่า เอาละครับ จากนั้นครับ ปิดไฟ อ่านะครับ ใส่จานครับเตรียมเสิร์ฟ นะครับ เป็นไงครับ ผัดมาม่าครับน่าทานไหมครับ อ่านะครับถ้าชอบช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้สำหรับ คลิปนี้สวัสดีครับ